สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านครับผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยโอบ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆ หรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็คือสมเด็จปรกโพธ์เพชรกลับกับลายกายดีนะครับผมของหลวงปู่สายเขมธัมโมวัดป่าพรหมวิหารจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับผม พระสมเด็จรุ่นนี้หลวงปู่ได้มอบมวลสารว่าน108ผงมงคล108นะครับผมเพื่อ จัดสร้างเป็นพระสมเด็จในรุ่นนี้นะครับผมนอกเหนือจากพิมพ์ สมเด็จปรกโพธิ์ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็ยังมีพิมพ์อื่นๆอีกนะครับผมอย่างเช่น เป็นพระนาคปกนะครับผมที่เรียกกันว่าพระนาคปกอริยธาตุนะครับผมแล้วก็มีที่เป็นพระพิมพ์ขุนแผนนะครับมีพระผงหลวงปู่ทวดนะครับผมซึ่งทำเป็นหลวงปู่ทวดขนาดใหญ่นะครับผมทำเป็นทรงพิมพ์ แบบเตารีดนะครับผมแต่เป็นองค์ใหญ่ขนาดบูชานะครับผมแล้วก็มีพระนางกวักนะครับผมเพื่อที่จะนำไปแจกในงานกฐินนะครับผมในวันที่ 2 พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2546 นะครับผมเดี๋ยวภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมๆกับผมโอบ้านสวนเลยครับ ลักษณะรูปพรรณสันฐานของสมเด็จรุ่นนี้นะครับผมก็อย่างที่กราบเรียนนะครับผมอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นนะครับผมก็จะเป็น ทรงแบบพระสมเด็จนะครับผมมีซุ้มแบบสมเด็จนะครับผมรูปทรงสี่เหลี่ยม แล้วก็พระที่อยู่ตรงกลางจะเป็นลักษณะพระมารวิชัยนะครับผมแต่สลับการวางมือบนหน้าตักนะครับผมจากด้าน ซ้ายมือเราเป็นด้านขวามือเรานะครับผมนะฮะสลับจากซ้ายไปขวานะครับผม ว่ากันว่า มีพุทธคุณไปในทางกลับร้ายกลายดีนะครับผมเรื่องราวต่างๆนะครับผมที่เป็นปัญหาก็ จากวิกฤตก็กลายเป็นโอกาสนะครับผม นี่ฮะ ก็จะมี ซุ้มแบบโพพึกนะครับผม เป็นซุ้มปกโพนะครับผมบนฐานรัตนบัลลังก์3ชั้นนะครับนะฮะ ส่วนด้านหลัง เขียนไว้อย่างชัดเจนนะครับผม กฐินวัดป่าพรหมวิหารนะครับผมอักขระลายยันต์ที่อยู่ตรงกลางนี้ก็จะเป็นณอุณาโลมนะครับผม อำเภอโนนสังนะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับระบุวันที่ ของ การรับกฐินไว้วันที่2พฤศจิกายนปีพ.ศ. 2546 นะครับผมปริมาณการจัดสร้างของสมเด็จรุ่นนี้นะครับผมจะอยู่ที่ 2,546 องค์นะครับผมตามจำนวนปีพ.ศ. ของกฐินในปีนั้นเลยนะครับผมแต่ว่าก็จะมีพระที่มีมวลสาร เข้มข้นเป็นพิเศษนะครับผมจะแก่ผงว่านหน่อยนะครับผมอาจจะมีปริมาณการจัดสร้างอยู่ที่400 องค์นะครับผม นอกเหนือจากนั้นก็จะมีการผสมเกศาของหลวงปู่ลงไปด้วยนะครับผมองค์ที่นำมาให้เพื่อนๆพี่ๆชมอยู่ในขณะนี้ก็จะอยู่ใน จำนวน 2,546 องค์นะครับผม นอกเหนือจากที่เป็น พระสมเด็จแบบที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะมีแบบที่เป็นพระขุนแผนแบบที่เป็นพิมพ์พระหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่นะครับผมแล้วก็ที่เป็นพระนางกวักด้วยนะครับผม เนื้อหามวลสารนะครับผมก็จะเห็นได้ว่ามีการแทรกผงว่านนะครับผมทั้งที่เป็นสีขาวสีน้ำตาลอ่อนนะครับผม สีดำนะครับผมพอรวมกับผงมงคลต่างๆแล้วนะครับผมก็จะออกมา ในโทนสีแบบน้ำตาลอ่อนอย่างที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้ครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็ต้องขออนุญาตพี่ๆเพื่อนๆยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากๆครับ